สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับบีนะคะ ที่ช่อง MGD ต่อใจค่ะ วันนี้บีพาทุกคนมาพบกับ MG4 คันนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้บีแวะมาบอกในส่วนของโปรโมชั่นกันนะคะต้อนรับงานมอเตอร์โชว์ที่กำลังจะมาถึงนะคะ ก็คือ MG4 ตอนนี้มีโปรโมชั่นทั้งฟรีดาวน์ฟรีชุดแต่งรอบคันตามที่คุณลูกค้าเห็นเลย หรือเลือกรับส่วนลดสูงสุดถึง 170,000 บาท เดี๋ยวบีพาไปดูรอบๆคันกันว่า แต่งแล้วสวยแค่ไหน เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
Mouth, mouth, touch your mouth. Nose, nose, touch your nose. Eyes, eyes, touch your eyes. Mouth, mouth, eyes and nose. Mouth, mouth, touch your mouth. Nose, nose, touch your nose. Eyes, eyes, touch your eyes. Mouth, mouth, eyes and nose.